บทที่ห้าสิบแปด การรักษาอันพิสดาร จูเชียงหลับไหลจนฟื้นตื่นมาแสงโคมไฟสาดชอนชัยตาแต่จูเชียงรู้สึกคึกคักกระปี้กระเป๋า พลิกกายลงจากเตียงมาที่โต๊ะหน้าเตียงได้จัดสุราอาหารพรักพร้อมอยู่แล้วบุญชงเม้งนั่งรอตั้งแต่แรกยามนี้ผุดลุกขึ้นอย่างยิ้มแย้มกล่าวว่าพี่ท่านคงหิวโหยแน่แล้วเชิญรับประทานอาหารเถอะที่นี้สุราจืดชืดอาหารไร้รสโปรดจะได้ตำหนิจูเชียงกล่าวอย่างตื้นตันใจว่าไฉนกล่าวเช่นนี้ท่านกับบิดามีพระคุณในการชุบชีวิตข้าพเจ้าขอจดจำจารึกไว้ ท่านกล่าวเช่นนี้ทำให้ผู้น้องลำบากใจแล้วเชิญเถอะ จูเชียงนั่งลงรับประทานโดยไม่เกรงใจด้วยความหิวโหยบุญชงมิงนั่งสนองอยู่ด้านข้างรับประทานไปครู่หนึ่งจูเชียงพบว่าบุญชงมิงคล้ายจะมีวาจาจะกล่าวแต่ก็กล้ำกลืนไว้จึงกล่าวอย่างเปิดเผยบุญเหียมีวาจาใดโปรดบอกมาบุญชงมิงตะกุกตะกักว่าคราก่อนจากกันอย่างฉุกละหุกยังไม่ได้เรียนถามชื่อแส่ท่านข้าพเจ้าจูเชียงบิดาผู้ล่วงลับเทพเจ้ากระบี่จูเม้งส่งบุญชงมิงผุดลุกขึ้นกล่าวอย่างพลุ่งพล่านว่าพี่ท่านเป็นทายาทเทพเจ้ากระบี่นั่นเองอภัยที่ลืมคารวะมิกล้าบุญเหียโปรดนั่งบุญชงมิงมีสีหน้านับถือเลื่อมใสชูครูจึงกล่าวอีกว่าบิดาจูเหียหรือ เสียชีวิตไปแล้วจูเชียงกล่าวอย่างข้างแค้นรันทดว่าท่านผู้เฒ่าถูกศัตรูประทุษร้ายเสียชีวิตพร้อมกับครอบครัวลงเรือข้าพเจ้าเพียงโดดเดี่ยวลำพังอภัยที่ผู้น้องสะกิดถึงเรื่องเศร้ารันทดของจูเหียยามนั้นเปลวเทียนไหววูบจอมแพทย์มือปีศาจถลันมาถึงหน้าโต๊ะกล่าวว่าจะเป็นบุตรจูเม้งทรงหรือจูเชียงรีบลุกขึ้นกล่าวว่าถูกแล้วตามคำร่ำลือจูเม้งทรงเบื่อหน่ายชีวิตนักสู้จึงปลีกตัวเร้นกาย ที่แท้เรื่องราวเป็นประการใดหรือ บิดาผู้ล่วงลับที่เร้นกายเพราะเพื่อหลบเลี่ยงศัตรูแต่ผลสุดท้ายยังไม่อาจหนีรอดศัตรูเป็นใคร ผู้เยาว์กำลังสืบสออยู่ จอมแพทย์มือปีศาจกล่าวว่าบิดาเจ้าก่อนจะเร้นกายเล่าหูเคยพบหน้ามาคราหนึ่งเจ้ามีพี่น้องทั้งหมดกี่คนหรือยังมีน้องชายน้องสาวแต่ล้วนเสียชีวิตไปเจ้าเป็นบุตรคนโตหรือถูกแล้วปีนี้อายุเท่าใดหรือยังไม่ถึงยี่สิบจอมแพทย์มือปีศาจกล่าวอย่างแตกตื่นสงสัย เจ้าคิ้วเรียวตาสุกใสแต่ครึ่งซีกหน้าชะไหนอัปลักษณ์ไปจูเชียงขบกรามโกรธบอกเล่าสาเหตุที่โฉมหน้าถูกทำลายจนอัปลักษณ์ไปอย่างคร่าวๆจอมแพทย์มือปีศาจถึงกับมีหยาดน้ำตาคลอเบ้าจูเชียงพลุ่งพล่านใจยิ่งคำหนึ่งขึ้นเท่าผู้นี้แม้ประหลาดพิกลแต่มีนิสัยอ่อนไหว จอมแพทย์มือปีศาจกล่าวว่าล้วนนั่งลงเถิดทั้งสามสุดนั่งลงบุญเมงชงจัดหาถ้วยตะเกียบมาให้แก่บิดาจอมแพทย์มือปีศาจกล่าวอย่างสะทกสะท้อนว่าเล่าหัวกับบิดาเจ้าเคยมีไมตรีคบหามามันนับเป็นผู้ที่รู้นิสัยใจคอเราเพียงคนเดียวคิดไม่ถึงว่าจะเผชิญเคราะห์กรรมอย่างสยดสยองเล่าหัวจะทุ่มเทความสามารถทั้งมวลทำให้เจ้าคืนสู่โฉมหน้าดังเดิมจูเฉียงสถานทั้งร่างแทบไม่เชื่อว่าที่ได้ยินเป็นความจริงนี่เป็นเรื่องที่กระทั่งคิดหวังก็ยังไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าร้องโพล่งไม่ได้ว่าทำให้คืนสู่โฉมหน้าดังเดิมหรือมิผิดแต่ครึ่งซีกหน้าข้าพเจ้าเป็นรอยแผลเป็นเจ้าไม่เชื่อถือเล่าหูหรือ ผู้เยาว์เพียงแต่รู้สึกเหนือคาดหมายอย่างยิ่งฉายาจอมแพทย์มือปีศาจไหนเลยได้มาโดยโชคช่วยหรือใช่แล้วอภัยที่ผู้เยาว์เสียกิริยาขณะกล่าวไปใจปิติลิงโลดเหลือประมาณมีอาจบรรยายเป็นคำพูดเลยจอมแพทย์มือปีศาจอธิบายว่าใบหน้าของเจ้าต้องใช้วิธีศัลยกรรมตกแต่งใช้วิธีศัลยกรรมตกแต่งหรือมิผิดโดยตัดเนื้อจากบนร่างของเจ้ามาผลัดเปลี่ยนแต่งเติมจูเชียงอุทานดังอานี่เป็นเรื่องที่มิเคยได้ยินมาก่อนนับว่าพิเศษพิสดารจริงๆได้ยินจอมแพทย์มือปีศาจกล่าวว่าการศัลยกรรมอย่างน้อยต้องใช้เวลาร้อยวันจึงสำเร็จผู้เยาว์ไม่ทราบว่าควรกล่าวอะไรไม่ต้องกล่าวอะไรทั้งสิ้นนี่นับเป็นการกระทำเพื่อสหายผู้ล่วงลับของเล่าหูจอมแพทย์มือปีศาจอาศัยวิชาลับฝีมือพิสดารที่แทบเป็นปาฏิหาริย์ทำการศัลยกรรมตกแต่งให้กับจูเชียงเฉือดเฉือนผิวเนื้อที่เกลื่อนกลาดด้วยรอยแผลเป็นบนครึ่งซีกหน้าทิ้งไปก่อนจากนั้นใช้ผิวเนื้อที่ก้นตกแต่งเพิ่มเติมลงที่ใบหน้า ในระหว่างพักรักษาตัวจูเชียงนอนสงบไม่มีเรื่องกระทำจนฝึกปรือวิชาปรับรากฐานพลังเทพเทวราชอันเป็นบทสุดท้ายในกล่องยกคัมภีร์ที่ยังไม่สำเร็จแตกฉานการฝึกพลังเทพเทวราชหาใช่จะสำเร็จได้ในเวลาสั้นๆแต่หากหาโอกาสฝึกปรือเสมอนับว่ามีประโยชน์อย่างใหญ่หลวงเมื่อจิตใจจดจ่ออยู่กับการหมกมุ่นฝึกปรือ กำหนดเวลาร้อยวันจึงผ่านไปอย่างง่ายดายวันนี้จอมแพทย์มือปีศาจมาแก้ผ้าพันแผลบนใบหน้าจูเชียงออกจึงพลุ่งพล่านจนสองมือสั่นสะท้านไม่หยุดยั้ง แสดงว่าจอมแพทย์แห่งยุคนี้ก็ใครรับทราบผลงานของมันเองอย่างยิ่งยวดความพลุ่งพล่านหวั่นไหวในใจจูเชียงยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงเลยบุญชงเมงพกกระจกขอบทองเหลืองมาใบหนึ่งยื่นมาถึงเบื้องหน้าจูเชียงกล่าวว่าจูเฮียโปรดดู จูเชียงกวาตามองอดสะท้านออกมาไม่ได้นี่นับเป็นปาฏิหาริย์จริงๆใบหน้าราบเรียบหล่อเหลาดังเดิมไม่พบรอยแผลหรือตำหนิแม้แต่น้อยจูเชียงลิงโลดจนหลั่งน้ำตาออกมาระหังสั่นระริกตลอดเวลาคุกเข่าลงต่อจอมแพทย์มือปีศาจกล่าวว่ากราบขอบคุณผู้อาวุโสจอมแพทย์มือปีศาจยื่นมือประคองจูเชียงขึ้นมากล่าวว่ามิต้องเล่าหูชั่วชีวิตทำแต่เรื่องที่ยอมกระทำและไม่เคยขอร้องคนมาก่อนแต่ผู้อาวุโสโปรดระบุมาตรงๆเจ้าหลังจากออกจากหุบเขาไปช่วยกระทำเรื่องหนึ่งให้เล่าหูด้วยท่านผู้อาวุโสโปรดสั่งมา ข้าเจียมสีเนี้ยให้กับเราจูเชียงสะท้านใจอย่างรุนแรงเหลียวมองบุญชงเมงและเห็นบุญชงเมงก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างอาฆาตแค้นสร้างความพิศวงสงสัยใจยิ่งนักหรือเจ้าของสำนักบุปผาสวรรค์เจียมซี่เนียไม่ใช่มารดาของมันหรือเรื่องราวในใต้หล้าช่างพิสดารจริงๆคนในหุบเหวจูกัวเงกไหว้วานให้ตนช่วยสอหาที่ด่าฆ่าภรรยามันบัดนี้จอมแพทย์มือปีศาจก็ขอให้ตนฆ่าภรรยามันทั้งสองไหว้วานเพราะภรรยาชั่วช้าสามานทั้งสิ้นจอมแพทย์มือปีศาจเห็นจูเฉียงเงียบงันมิตอบคำจึงกล่าวว่าเหล่าหูหาใช่อาศัยเพราะคุณข่มขู่หากแต่ขอร้อง เจ้าไม่ยินยอมก็ปฏิเสธได้ผู้เยาว์ไม่ได้คิดเช่นนั้นอย่างนั้นเจ้าคิดเห็นประการใดเจียมซีเนียไม่ใช่ภรรยาผู้อาวุโสหรือฮ่าฮ่าภรรยาคนแรกของเล่าหูเสียชีวิตไปนานแล้วชงเม้งเป็นพยานรักที่เกิดจากเราสองตอนนั้นเล่าหูยังไม่ได้เรียนวิชาแพทย์ไม่เช่นนั้นนางคงไม่ตายไปที่แท้เป็นเช่นนี้ผู้เยาว์จะทำตามคำสั่งให้จงได้ ในใจของเจ้าร้อนรุ่มคิดจะออกจากที่นี้ใช่หรือไม่ จูเชียงหน้าร้อนเผาๆกล่าวว่าผู้เยาว์มีความคิดเช่นนี้จริง เนื่องจากมีเรื่องผูกมัดมากหลายจอมแพทย์มือปีศาจโบกมือกล่าวว่าไม่ต้องบอกสาเหตุเล่าหูก็ไม่คิดรั้งเจ้าไว้แต่หุบเขาห้ามล่วงล้ำเปิดสำหรับเจ้าเพียงผู้เดียวเจ้ามาได้ทุกโอกาสจูเชียงน้อมกายลงกล่าวอย่างจริงใจ ขอน้อมรับไมตรีผู้อาวุโสผู้เยาว์พอเสร็จสิ้นเรื่องราวจะต้องมากราบเยี่ยมเยียนบุญชงมิงรู้สึกอาลัยอาวรณ์กำชับจูเชียงว่าต้องมาให้จงได้จูเชียงก็รับคำอย่างยิ้มแย้มจอมแพทย์มือปีศาจกล่าวว่าจะต้องออกเดินทางในบัดดลเลยร้อยวันที่อยู่ร่วมทำให้จูเชียงทราบว่าเฒ่าประหลาดนี้หน้าเย็นชาใจระอุจึงคารวะบอกลาอย่างนอบน้อมจอมแพทย์มือปีศาจเบื่อหน้าไปยังบุญชงมิงสั่งว่าเจ้าส่งมันออกจากหุบเขาไปจูเชียงเก็บรวบรวมของเล็กน้อยสะพายกระบี่หักติดตัวแล้วกล่าวว่าบุญเหียพวกเราก็ไปกันตกลงจูเชียงพักอยู่ในหุบเขาเป็นเวลาร้อยวันแต่ไม่เคยย่างเท้าไปไกลจากตึกศิลาเกินสิบวาและยามมาเป็นบุญชงเม้งโอบอุ้มเข้ามาจนบัดนี้จึงมีโอกาสได้รับรู้การจัดสร้างของทางหุบเขาและเห็นตามรายทางมีโขดหินระเกะกะไม้เลื้อยงอกบังตายังปะปนดอกไม้ป่าสีสันนานาที่มีรู้จักนามอยู่ จูเชียงทราบว่าโขดหินและไม้เลื้อยเป็นขบวนค่ายกลปิดปากหุบเขาส่วนดอกไม้ที่ผุดผ่าตาล้วนมีพิษพิสดารคนภายนอกหากล่วงล้ำเข้ามา ยากจะคืบหน้าไปได้บุญชงเม้งล้วงยาเม็ดเม็ดหนึ่งส่งให้จูเชียงกล่าวว่าผู้น้องแทบลืมไปจูเฮียรีบรับประทานยาเม็ดป้องกันพิษเม็ดนี้พิษบนทางหุบเขานี้หาใช่ธรรมดา ภายหลังจูเฮียหากลายมาโปรดส่งเสียงเรียกหาที่ปากหุบเขาก่อนจูเชียงพงศีรษะอย่างยิ้มแย้มรับยามาอมไว้ในปากหวนนึกถึงประสบการณ์ครานี้กลับทุเลาจากถูกพิษแทรกซึมและฟื้นคืนโฉมหน้าดังเดิมเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อนเลย ความปลื้มปิติและพุ่งพล่านใจไม่มีบุคคลอื่นสามารถรับรู้ได้ขณะนั้นมาถึงปากหุบเขาแล้ว บุญชงมิงชะงักเท้าลงกล่าวว่าโจเฮียผู้น้องไม่ส่งแล้วหวังให้ท่านโปรดถนอมตัว อีกไม่นานคงได้พบกันจูเชียงประสานมือกล่าวว่าโปรดกลับไปเถิดบุญชงมิงรอจนจูเชียงไปไกลเกือบหนึ่งวาจึงหันร่างกลับเข้าหุบเขา จูเชียงพกพาจิตใจที่ปลาบปลื้มยินดีก้าวช้าๆไปมีคาดว่าเดินไประยะทางหนึ่งสายตายามกวาดเข้าสู่พงหญ้าพลันพบเห็นซากศพอยู่หลายซากสร้างความสะท้านหวั่นไหวสื่อกายเข้าไปดูผู้ชายสวมชุดดำในจำนวนนั้นมีสองซากที่ไหลคลุมแพรดำอีกซากเป็นชายชราชุดดำผู้ตายทั่วทั้งร่างไม่พบเห็นร่องรอยบาดแผลคราบโลหิตเพียงแต่วางคิ้วมีรอยประทับสีแดงแห่งหนึ่งดัชนีบินทิ้งรอยจูเชียงพุ่งออกมาคำนึงขึ้นอังเหนียจิตยังไม่ออกจากภูเขาเลยบริวารปราสาทดำเหล่านี้ล้วนเป็นนางลงมือฆ่าทิ้งคนของปราสาทดำปรากฏขึ้นที่นอกหุบเขาด้วยจุดประสงค์อันนึกถึงครากรบุญชงเมงถูกพวกปราสาทดำฆ่ากลุ่มบังคับให้ร่างจดหมายถึง จอมแพทย์มือปีศาจนำบันทึกศักดิ์สิทธิ์แลกเปลี่ยนชีวิตบุตรชายแสดงว่าจุดประสงค์ของปราสาทดำยังคงปรารถนาได้บันทึกวิชาแพทย์ของจอมแพทย์มือปีศาจและผู้ที่มาคงไม่มีเพียงผู้ตายเท่านั้นล้วนเพิ่งรับเพราะคุณจากจอมแพทย์มือปีศาจในเมื่อพบเห็นเรื่องนี้ไหนเลยจะสะบัดหน้าไปไม่แยแสได้ขณะขบคิดพลันแว่วเสียงชายเสื้อแหวกฝ่าอากาศดังขึ้น จูเชียงคำนึงอย่างรวดเร็วรีบเล็นกายไปที่หลังโขดหินก้อนหนึ่ง เงาร่างผู้คนพุ่งปราดปราดมาดุจพายุหอบพัดทันใดในกลุ่มคนบังเกิดเสียงอุทานดังขึ้นและแล้วพากันชะงักร่างลง ยามนี้จึงเห็นชัดว่าผู้ที่มาเป็นนักสู้ดำห้าคนชายชราชุดดำสี่คน อาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมา แสดงว่าฝ่ายชายชรามีศักดิ์สูงกว่านักสู้ดำขั้นหนึ่งจูเชียงเพ่งมองผู้ที่มา แลเห็นในสี่ชายชรามีสามคนร่างสูงใหญ่ คนหนึ่งร่างต่ำเตี้ยชายชราร่างสูงใหญ่ทั้งสามนั้นคุ้นตายิ่งรับรองว่าเคยพบผ่านมาก่อนหนึ่งในสามชายชราร่างสูงใหญ่ส่งเสียงดังพิกลว่าล้วนตายแล้วเฮ้อจอมแพทย์มือปีศาจกลับกล้าข่าวอีกคนหนึ่งร้องโพล่งว่ามิใช่เท่าประหลาดที่ลงมืออย่างนั้นเป็นใครเป็นอ้างเนียเจออ้อนางแค่ไหนมาถึงบูสัว จูเฉียงพลันจดจำได้ว่าคนทั้งสามเป็นใครแล้วพริบตานั้นเพลิงอำมหิตเริ่ม ลุกฮือโหมเส้นโลหิตพองโตแทบระเบิด ชายชราทั้งสามถึงกับเป็นตัวประหลาดที่กระแทกตนร่วงหล่นลงสู่หุบเหวนั้นความจริงยืนยันแน่ชัดแล้วว่าปราสาทดำเป็นตัวการทำลายล้างครอบครัวของตนหากจะนำคำคุณเขามหาสมุทรมาใช้ ยังไม่อาจเปรียบเปรยเพลิงแค้นข้ออาฆาตของจูเชียงที่มีต่อปราสาทดำในยามนี้ จูเชียงคลุมผ้าคลุมหน้าอย่างรวดเร็วปรากฏกายออกไปทันทีมีคนอยู่ผู้ใดโอ้จอมอำมหิตกระบี่หักพร้อมกับเสียงที่ดังระงมประกายตาทุกคู่ล้วนสาดพุ่งมายังจูเชียงจูเชียงตกลงใจว่าภายหน้ายังปรากฏกายด้วยรูปโฉมของจอมอำมหิตกระบี่หักยามนี้เริ่มเสืบเท้าเข้าหาฝ่ายตรงข้ามทีละก้าวชายชราร่างเตี้ยร้องโพล่งว่าคิดไม่ถึงเจ้าก็อยู่ที่นี่ชายชราร่างสูงใหญ่ที่เอ่ยปากคนแรกกล่าวว่ารวมกำลังบดขยี้มัน จูเชียงสองตาสาดประกายวูบวามคุกคามเข้าไปจนห่างจากฝ่ายตรงข้ามหาเสีย จึงชะงักเท้าลงนักสู้ดำห้าคนกระจายกำลังออกต่างกระชับกระบี่มันส่วนชายชราทั้งสี่แยกย้ายออกเป็นรูปเดือนครึ่งเสี้ยว นอกจากชายชราเตี้ยเล็กที่ใช้กระบี่แล้ว อีกสามคนที่เหลือล้วนมือเปล่าเปลือย สายตาของจูเชียง กรวดกราดไปยังชายชราร่างสูงใหญ่ทั้งสามที่หนึ่งหน้าผากมีเนื้องอกหนึ่งเป็นปีศาจหน้าขาวหนึ่งเป็นคนจมูกเหี่ยวเพลิงอาฆาตคล้ายกับผนึกเป็นวัตถุมีสภาพมิว่าผู้ใดเพียงถูกประกายตาเยี่ยงนี้จ้องมองก็ยากจะลืมเลือนตลอดกาลนาน บทที่ห้าสิบแปด